9 อันดับเหรียญต่างประเทศที่มีราคาและคุณสามารถพบเจอได้
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ วันนี้ผมมีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆ เช่นเคยมีอะไรบ้าง เราไปดูเลยครับ นี่เลยครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมี 9 อันดับของเหรียญต่างประเทศครับเพื่อนๆเป็นเหรียญที่พบเจอได้ตามบ้านของเพื่อนๆนะครับ ใครมีนะฮะลองค้นดูนะ แล้วถ้าเกิดใครมีนะครับ แล้วอยากจะขายนะตามอันดับเลยนะครับ สามารถ add ID Line ตามหน้าจอนะ ลองส่งรูปของเพื่อนๆมาประเมินราคานะครับ ของเพื่อนๆมีราคาผมจะรีบตอบกลับทันที แต่ถ้าเกิดยังไม่มีราคาขออนุญาตตอบกลับช้านิดนึงนะครับ หรือว่าถ้าเกิดท่านใดนะครับมีข้อสงสัยนะ เดินทางมาหาผมได้ที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาติยานไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายสามารถ add ไลน์ ID ส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเหรียญต่างประเทศที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่ามี 9 อันดับและมีราคาแล้วเพื่อนๆสามารถพบเจอได้ จะมีหน้าตาเป็นอย่างไรมีจุดสังเกตความแพงไหนบ้าง ตามผมมาดูเลยครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
มาแล้วจ้าเนี่ยแหละครับหน้าตาของ 9 อันดับของเหรียญต่างประเทศที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่ามีราคาเรามาดูอันดับที่ 1 เลยครับอันดับที่ 1 นะครับใครมีเหรียญนี้นะฮะเป็นเหรียญเงินนะครับอินโดจีนนะ ในภาษานักนิยมกลุ่มนักสะสมเนี่ยจะเรียกเหรียญนี้ว่าเหรียญอินโดจีนนะครับเพื่อนๆดูนะฮะต้องเป็นตัวใหญ่นะครับเพื่อนๆดูครับและต้องย้ำกับเพื่อนๆนะครับเหรียญแบบนี้มีปลอมนะนี่ครับเขียนว่าอินโดไชน่านะครับถ้าเป็นเหรียญแบบสภาพธรรมดาเนี่ยเริ่มต้นที่เหรียญละ700 บาทแต่ถ้าเป็นสภาพสวยสวยผิวเดิมเลย 2,000 3,000 4,000 ได้เหรียญพวกนี้นะครับถ้ามีรอยดำเพื่อนๆดูนะฮะถ้ามีรอยดำแบบนี้ ห้ามไปนำไปล้างไปขัดไปถูโดยเด็ดขาดนะครับ สภาพมายังไงมาอย่างนั้นนะครับ นี่ครับกับอันดับที่ 9 ของเหรียญเงินนะฮะเหรียญอินโดจีนครับอันต่อไปครับเพื่อนๆมาดูครับ อันต่อไปเป็นเหรียญนี้เลยครับ เป็นเหรียญกระสาบของสเปนเพื่อนๆดูนะครับ เป็นเหรียญกระสาบของสเปนแบบนี้นะฮะราคาจะอยู่ที่เหรียญละ 1,000 บาท นี่ครับเหรียญต่างประเทศมีค่านะ แต่ต้องเป็นเหรียญใหญ่อันนี้อันดับที่ 8 นะครับ เราไปดูอันดับที่ 7 ครับ อันดับที่ 7 นะฮะเป็นเหรียญลูกโลกนะครับ ของสหราชอาณาจักรอังกฤษนะครับแบบนี้นะฮะสภาพสวยเหรียญหนึ่ง2 ถึง 3,000นะ แต่ถ้าไม่สวยอันหนึ่ง1,000 1,200 1,500 ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับนี่ฮะใครมีเหรียญต่างประเทศแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ID ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนๆเนี่ยมาประเมินราคาได้นะครับ ข้อควรระวังนะ เหรียญแบบที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ มีปลอมนะเพื่อนๆฟังดีๆนะครับ มีปลอมนะนี่ครับ อันนี้เป็นลำดับที่ 7 นะครับ เป็นเหรียญเงินเอ็ดเวิร์ดนะครับนี่ครับของนี่ครับ ใครมีนะฮะ $1 เพื่อนๆดูนะครับ จะเขียนว่า $1 นี่ครับ ใครมีเหรียญแบบนี้นะครับ เริ่มต้นที่ราคาเหรียญละ 1,000 บาทนะ1,500 2,000 3,000 ขึ้นอยู่กับปีแล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับนี่ฮะ $1 แบบนี้นะครับ นี่ฮะกับอันดับที่ 7 เราไปดูอันดับที่ 6 กันดีกว่าครับลำดับที่ 6 นะครับ จะเป็นเหรียญจีนนะฮะจะเป็นเหรียญของประเทศจีนนะครับ ด้านหลังนะฮะนี่ครับเพื่อนๆดูฮะด้านหลังจะเป็นรูปเรือใบ เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเหรียญจีนแล้วด้านหลังเป็นรูปเรือใบแบบนี้นะฮะราคานะครับสตาร์ทที่เหรียญละ 2,000 บาทเพื่อนๆฟังดีๆนะครับ ราคาจะสตาร์ทที่ 2,000 บาทนะครับสูงสุดถึงเหรียญละเป็นหมื่นเลยนะ ขึ้นอยู่กับปีขึ้นอยู่กับสภาพเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นลำดับที่เท่าไหร่ลำดับที่ 5 นะครับ เราไปดูลำดับที่ 4 ดีกว่าครับลำดับที่ 4 นะฮะจะเป็นเหรียญจีนเพื่อนๆดูนะครับ จะเป็นเหรียญจีนอย่างเช่นเดียวกันกับลำดับที่ 5 นะครับ จะเป็นเหรียญจีน ในภาษานักนิยมจะเรียกว่าเหรียญหัวเล็ก เพื่อนๆดูนะครับ จะเรียกว่าเหรียญหัวเล็ก พอพี่กลับมาที่ด้านหลังเนี่ยครับจะมีเขียนรายละเอียดไว้หมดเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับบิท ผมก็อ่านไม่ค่อยออก <laughs> Republic of China แบบนี้นะครับนี่ฮะแบบนี้สตาร์ทราคาสตาร์ทเริ่มต้นที่ 2,000 นะเริ่มต้นที่ 2,000 นะครับ ใครมีนะฮะเหรียญจีนนะครับ บางบ้านต้องบอกเพื่อนๆนะฮะบางบ้านเจอทีละเยอะๆนะ5เหรียญ10 เหรียญ20 เหรียญบางทีนะครับเป็นปีที่หายากนะ รับเงินนะอันหนึ่ง10,000 บาท 5 เหรียญก็ 50,000 บาทแล้วนะเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยวเราไปดูลำดับที่ 3 กันดีกว่าครับลำดับที่ 3 ของ EP นี้นะฮะก็จะเป็นเหรียญมังกรครับ เป็นเหรียญเงินมังกรประเทศญี่ปุ่นนี่ครับ ออกจากจีนเรามาญี่ปุ่นกันครับ จะเป็นเหรียญเงินมังกรประเทศญี่ปุ่นนะครับจะเขียนตรงนี้ว่าวันเย็นเพื่อนๆดูนะฮะเหรียญลักษณะแบบนี้มีปลอมมาอย่างช้านานอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับมีปลอมมาอย่างช้านานนะครับใครมีนะฮะเหรียญญี่ปุ่นวันเย็นแบบนี้นะครับสตาร์ทราคาเริ่มต้นที่ 2,000 บาทนะครับต่อ1เหรียญนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นผิวสวยๆเหรียญสวยๆนะครับเป็นปีที่หายากนะฮะบางเหรียญนะครับเหรียญละ 5,000 บางเหรียญเหรียญละ 10,000 บาทนะใครมีเหรียญนะครับนี่ฮะเหรียญญี่ปุ่นก็ลองนี่ครับลองส่งรูปส่งอะไรมาประเมินราคานะครับของเพื่อนๆมีราคาผมจะรีบตอบกลับนะครับนี่ครับกับอันดับที่3นะครับเดี๋ยวเราไปดูอันดับที่2กันดีกว่าครับลำดับที่2มาแล้วจ้านี่แหละครับหน้าตาของเหรียญ จีนลำดับที่2ของ EP นี้นะครับเป็นเหรียญจีนนายพลหยวนซื้อไข่เพื่อนๆดูนะครับเป็นเหรียญจีนนายพลหยวนซื้อไข่แบบนี้นะครับมีราคานะเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ราคา 2,500 จนถึง 30,000 บาทเพื่อนๆฟังดีๆนะครับเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ 25,000 ถึง 30,000 บาทขึ้นอยู่กับปีแล้วก็ขึ้นอยู่กับสภาพเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดเป็นเหรียญดำๆแบบนี้นะฮะขอกราบจากใจนะครับอย่านำไปขัดอย่านำไปล้างนะครับทิ้งไว้แบบนี้นะฮะใครจะนำมาขายนะครับรบกวนเอามาทั้งแบบนี้นะครับเพราะอะไรครับเพราะจะทำให้ราคาของท่านเนี่ยลดลงนะเกิดท่านนำไปขูดขีดนะครับเหรียญหยวนซื้อไข่เนี่ยมีหลายปีนะปี3ปี4ปี8ปี9ปี10โหมีหลากหลายปีครับราคาของแต่ละปีก็ไม่เท่ากันนะแต่ถ้าเกิดเป็นสภาพทั่วไปเนี่ยเริ่มต้นสตาร์ทที่ 2,500 บาทแต่ห้ามบิ่นนะถ้าบิ่นจะต่ำกว่า 2,500 นะครับนี่ครับสำหรับเหรียญจีนลำดับที่9ครับนี่ฮะเรามาดูลำดับที่1ของ EP นี้กันดีกว่าครับ นี่ฮะแตนตระแดนแทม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 มาแล้วจ้านี่แหละครับหน้าตาของลำดับที่1ของเหรียญเงินต่างประเทศของ EP นี้นะที่ผมต้องย้ำของ EP นี้เพราะว่าอะไรเหรียญเงินต่างประเทศเนี่ยบางเหรียญเนี่ยบางชิ้นงานที่หายากเนี่ยราคาอันนึงเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านมีเยอะแต่วันนี้ผมได้จัดอันดับ9อันดับเหรียญต่างประเทศที่เพื่อนๆสามารถพบเจอได้ตามบ้านใครมีนะครับเหรียญนี้นะฮะเรียกว่าเหรียญ $1 เพื่อนๆดูนะครับเหรียญ $1 ประเทศฮ่องกงนะครับนี่ฮะประเทศฮ่องกงปีต้องบอกเพื่อนๆนะครับมีหลากหลายปีนะ18กว่าก็มี 1,900 ก็มี 1,900 กว่าก็มีขึ้นอยู่กับปีขึ้นอยู่กับสภาพนะครับราคาสตาร์ทนะสตาร์ทตั้งแต่ราคา 2,500 นะครับสูงสุดเหรียญละฟังดีๆนะครับสูงสุดเหรียญละ 50,000 บาทนี่ใครมีเหรียญนี้นะครับแล้วเป็นผิวเดิมแล้วเป็นปีหายากนะผมรับซื้อนะครับเหรียญละ 50,000 บาทนะจ่ายสดนะเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะครับเหรียญแบบที่ผมนำมาจัดอันดับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ9แบบเดี๋ยวผมเรียงก่อนนะครับ9อันดับตามแบบนี้เพื่อนๆดูนะฮะ9อันดับตามแบบนี้นะครับ ต้องย้ำนะ ผมต้องย้ำกับเพื่อนๆหลายๆรอบนะ เหรียญแบบนี้มีทำปลอมทำของเลียนแบบเป็นจำนวนเยอะมากๆระมัดระวังให้ดีครับอย่างที่ผมบอกนะฮะใครมีเหรียญพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญต่างประเทศรุ่นอื่นเนี่ยมีแล้วอยากจะขายนะ add ไลน์ ID ได้ตามหน้าจอเลยนะเพื่อนๆ add ไลน์แล้วส่งรูปของเพื่อนๆเนี่ยมาประเมินราคานะครับเนี่ยรับซื้อ9แบบนี่ฮะแบบนี้ทั้ง9แบบผมรับซื้อใครมีนอกเหนือมากกว่านี้นะครับแล้วอยากจะรู้นะว่าขายได้หรือเปล่า add ไลน์ ID ตามหน้าจอส่งรูปของเพื่อนๆเนี่ยมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับนะครับถ้าที่เกิดของของท่านยังไม่มีราคาขออนุญาตยังไม่ตอบกลับนะครับใครที่มีแบงค์เก่าเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ID ตามหน้าจอนะหรือถ้าเกิดท่านใดนะครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านหาง่ายนะเพื่อนๆสะดวกปลอดภัยสามารถเดินทางมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับอย่าลืมนะ EP นี้เป็นเหรียญต่างประเทศแค่9อันดับนะครับมีเหรียญต่างประเทศที่มากมายราคาตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านไปแล้วครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ID มาเลยนะครับ @bank0840721303 นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ